หนังเรื่องใหม่ของผู้กำกับกิเยโมเดลโตโรครับ Frankenstein ทาง Netflix จะบอกเล่าเรื่องราวของนักวิทยาศาสตร์สุดอัจฉริยะครับที่มีอีโก้สูง ต้องการจะสร้างชีวิตขึ้นมาเอง และผลลัพธ์โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นกับทั้งตัวเขาเองและสิ่งมีชีวิตที่เขาสร้างขึ้นมา เรื่องราวจะเกิดขึ้นในศตวรรษที่ 19 ครับหนังจะถูกแบ่งออกเป็น 3 ส่วนครับคือบทนำและส่วนของตัวละครหลักที่จะเป็นเรื่องราวของวิกเตอร์และเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตที่เขาสร้างขึ้นมาครับวิกเตอร์ Frankenstein ครับเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ฉลาดแต่ว่าเย่อหยิ่งถูกผลักดันจากความโศกเศร้าเสียใจจากการเสียแม่ไปเมื่อยังเด็กจนหมกมุ่นกับความคิดที่จะเอาชนะความตาย เขาได้รับทุนสนับสนุนจากผู้ที่มีอันจะกินอย่างเฮนดริกฮาแลนเดอร์เพื่อที่จะทำการชุบชีวิตสิ่งมีชีวิตที่ประกอบขึ้นจากร่างของศพทหารในสนามรบวิกเตอร์ครับสามารถชุบชีวิตสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาได้ในพายุสายฟ้าอันคึกคะนองวิกเตอร์หลงใหลกับมันมากๆครับแต่เมื่อกาลเวลาผ่านไปครับเมื่อทุกอย่างไม่เป็นไปตามที่เขาคาดหวังเขาจึงทอดทิ้งสิ่งมีชีวิตนี้ครับสิ่งมีชีวิตนี้ครับเปรียบเสมือนเด็กทารกครับที่มีความบริสุทธิ์และจิตที่ว่างเปล่า มันได้หลบหนีเร่ร่อนออกไปอยู่ตามลำพังครับได้เรียนรู้เกี่ยวกับภาษาการใช้ชีวิตและความเป็นมนุษย์มันพบกับความสงบครับและได้รับการศึกษาชั่วคราวจากชายตาบอดผู้ใจดีครับชายคนนี้ปฏิบัติต่อมันด้วยความเมตตาครับหลังจากที่ถูกทำร้ายเพียงเพราะรูปร่างที่อัปลักษณ์และมันได้ค้นพบความจริงเกี่ยวกับต้นกำเนิดของมันจากเอกสารที่มันพบสิ่งมีชีวิตจึงถูกกลืนกินด้วยความโกรธและความเกลียดชังตัวเอง มันสาปแช่งผู้ที่นำมันมายังโลกใบนี้ที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด และสาบานว่าจะตามล้างแค้นเรื่องราวมาบรรจบและนำไปสู่การไล่ล่าครั้งยิ่งใหญ่ที่พาทั้งผู้สร้างและผู้ถูกสร้างไปถึงอาร์กติกอันเย็นเยือกสุดท้ายแล้วครับหนังเรื่องนี้จะพาเราไปสำรวจประเด็นเรื่องของการเป็นพ่อพร้อมกับคำตอบที่ว่าแท้จริงแล้วผู้ที่ไร้เมตตาต่างหากคือสัตว์ประหลาดที่แท้จริงของเรื่องนี้